ฮัลโหลสวัสดีนะคะ วันนี้นิชามาแนะนำพื้นสักทองนะคะ หลังนี้ เพิ่งรื้อมานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เต็มทุกแผ่นนะคะ ดูนะคะ เต็มทุกแผ่นนะคะ หนานิ้ว กว่าๆนะคะ นี่นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ชุดนี้คือ
มีทุกอย่าง
จัดได้แบบ
กระแบกกันเหลืองแล้วก็
สวยเต็มร้อยจริงๆนะคะ
อะไรวะประดู่
นะคะ ดูพื้นซะก่อนเต็มเต็มเต็มหมดนะคะ
ผ้า แดงติง หน้าหน้าหกไม่เขียนแน่
ชุดนี้จะหน้าแปดนะคะ
น่าเกลียด
บางใบพร้อมใช้งานนะคะ
ไม่รู้อะไรที่ว่าแต่ไม่ตักไม่มี
บางใบแบบหนาๆเลยนะคะ หนาๆพร้อมใช้งานได้ทุกแผ่นนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ชุดนี้ การันตีเลยนะคะ นิชาการันตีถึงความสวยงามเลย ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าเก้านะคะ หน้าเก้า ความยาวก็จะอยู่ที่ สี่ถึงหก เมตรนะคะ หน้าเก้านะคะ แล้วก็มีหน้าสิบอยู่สองแผ่นนะคะ ยาวอยู่ที่สามเมตร ห้าสิบนะคะ ประมาณนี้นะคะ หน้าเก้าความยาว หน้าเก้านี่จะยาวแบบยาวเยอะนะส่วนมากจะยาว ห้าเมตรห้าสิบหกถึงหกเมตรเนี่ย จะแทบทั้งกองนี่เลยนะคะ จะแทบหมดทั้งกองนี่เลย แล้วต่อมาก็จะเป็นหน้าหกนะคะ หน้าหกหน้าเจ็ดนะคะ ตรงนี้นะคะ มีนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ชุดนี้การันตีความสวยงามเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ลวดลายของเขาสวยงามนะคะ นิชาพาไปชมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ลายสักนะคะ ลายสักเก่านะคะ นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลายเขาจะเป็นเอกลักษณ์นี่เลยนะคะ นี่เอกลักษณ์ของเขาคือ ลวดลายวงกลม อย่างเงี้ยนะคะ สวยงามนะคะ ความยาว ยาวเยอะกว่าสั้นนะคะ ชุดนี้ นะคะ นี่นะคะ ยาวห้าเมตรหกเมตรนะคะ นะคะ ยาวๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ บางใบช่วงข้างๆนะคะ สวยงามนะคะ ชุดนี้นิชาการันตีความสวยนะคะ เดี๋ยวเราจัดไป จัดไปแบบ แบบ แบบด่วนๆเลยนะคะ นี่นะคะ ลวดลายของเขาสวยงามนะคะ เดี๋ยวนิชาเช็คก่อนนะคะว่าได้กี่ยกนะคะ